ไม่มีเกม
<coughs> โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ ก็ผมก็มีตังค์ที่พอที่จะสุ่มผลได้แล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนมาแย่งฟาร์ม ก็ผมก็ปะทะกับเพื่อนไปแล้ว แต่ผมกับตายนะครับ ก็ขั้นแรกเราก็ไปสุ่มผลกันก่อนเลยนะครับ ผมก็มาอยู่กับน้องผมอีกแล้วนะครับ ก็ ไอชิสก็จะบินไปเกาะกลางตรงนู้น
ทำไม
ฮะ
ปีมัน
ก็ก็ไปสุ่มผลไง
เอาสมบูรณ์
เออ แล้วเดี๋ยวแล้วผมจะบินไปเกาะกลางทำไม ทุกคนผมสมองเบลอบูแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมก็ต้องบินไปเกาะลิงนะครับ ทุกคน ผมปิด พี วี พี เอาไว้ ผมก็มาเลยมาสุ่มเพื่อนมาดูให้หน่อย พี่น่าจะปิดตา เพื่อนเพื่อนคนนี้เขาจะสุ่มผลนะครับ ดูสิครับว่าเขาจะได้ผลอะไรนะครับ เพื่อนขอผลหน่อยได้ไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเพื่อน เพื่อนได้ผลอะไรอะครับ ผมไม่เอาละเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขอทำสูตรก่อนนะครับ ก็คือ วนรอบห้าครั้งหนึ่งสองสาม สี่ห้า แล้วก็ ป้าบเปิด skill ทุกผลเลยนะครับ ใส่ ครับ โอเค แล้วก็ แทงเพื่อนอย่างนี้
อืมไปรู้ได้พอที่นั้นนะ
แล้วก็เปิดไปอีก skill หนึ่ง เพื่อนมาดูกันสิว่าพี่นัทจะสุ่มได้ผลอะไร
ผมขอดูแลพอที่นั้น
โอเค
เพราะว่าวันหลังเล่นเกมเกมเช่
โอ้โห ได้ spring fruit นะครับทุกคน
โอ้โห
<coughs> ซึ่งมันก็โคตรกากเลย <coughs> แล้วก็ drop ลงน้ำไปเลยนะครับ ก็ reset ตัวละครเลยนะครับ <coughs> reset ตัวละคร แล้วก็มีเพื่อนมา add ผม ผมไม่รับ add นะครับ ผมไม่รับเพื่อนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวรหัสผมโดนแฮ็ก รหัสของไอทิสเดี๋ยวจะโดนแฮ็กเอานะครับทุกคน ก็แล้วก็ผมก็ฟาร์ม ถึงเวลหนึ่งร้อยแล้ว ผมก็ฟาร์มไอ้พวก snowman ได้แล้วนะครับ <coughs> เออเออ <coughs> อ้าวเพื่อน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 อย่ามาแย่งฟาร์มสิเพื่อนเพื่อนอย่ามาแย่งฟาร์ม เพื่อนอย่ามาแย่งฟาร์ม คือเพื่อนเขามาแย่งผมฟาร์มหมดเลยอะนะครับทุกคนโอเคผมได้ มาแล้ว
พิมพ์ให้หน่อย Eternal of Speed
แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เกมเกมอะไรนะ
Eternal of Eternal of Speed
อ้าว
Eternal of Speed
อีเตอร์ อ้าวทุกคนครับผม
เสือสิบโบน
<coughs> ใช่ไม่ใช่ไม่
เช่นร้อยสิบโบน แต่พี่ยังไม่มี
no Internal Simulator
Speed เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่
ปิดเพื่อนเพื่อนไปดูใหม่ปะ <coughs> ผมก็โอ้เสร็จ
สาม
เสร็จผมแล้วไอ้ตัวเนี้ยเสร็จผม มันมาอยู่ตรงนี้เองนะครับทุกคนก็ ก็เราก็ฟาร์มแบบชิวๆเหมือนเดิมนะครับชิวๆชิวๆชิวๆอ่าอ่าอ่าโอเคครับ เราได้เหมือนกับ
Eternal of Speed Internal of Speed
ไม่รู้ว่ามันสะกดยังไงไม่รู้อะไปถามคุณยาย
Internal
ก็ฟาร์มแบบยาวๆไปเลยนะครับ ทุกคนก็ อืม แล้วก็ฟาร์ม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 เพื่อนยังจะมาแย่งฟาร์มอีกเนาะเพื่อนเขามาแย่งผมฟาร์มนะครับ ทุกคนก็อุ้ยเอาอีกแล้วทุกคน ผมโดนอีกแล้วทุกคน โอ้ยทุกคนครับคือเพื่อนเขามาแย่งผมฟาร์มจริงๆนะครับ ทุกคน ก็อย่าว่ากันเลยนะครับ ทุกคน คือเพื่อนก็มาแย่งผมฟาร์มจริงๆครับทุกคน นี่ผมก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มให้เพื่อนเขาฟาร์มไปตรงนั้นไปก่อนนะครับ ให้เพื่อนเขาฟาร์มไปตรงนั้นไปก่อน ตรงนี้ผมก็ฟาร์มเองนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ <coughs> ฟาร์มอีก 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 ฟาร์ม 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 ฟาร์มแบบชิวๆยาวๆไปเลยนะครับ ก็ถ้าผมมี Robux ผมก็คงจะใช้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อันนั้นก็คงจะ level up แบบ level up ไปหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับ โอเค อืมอืมเพื่อนไม่ไม่ได้มาแย่งฟาร์มใช่ไหมโอเคครับเพื่อนเขาก็หยุดอยู่นิ่งๆนะครับ เขาคงจะไปเข้าห้องน้ำมั้งครับ ปวดอะไรไม่รู้นะครับ เพื่อนนะครับ มั้งนะก็เอ้ากลับมาแล้วเหรอเพื่อน โอเคครับ ผมได้นะเมื่อกี้ผมได้ แล้วเพื่อนก็อย่ามาแย่งกันฟาร์มสิเฮ้ย เพื่อนแย่งผมฟาร์มนะครับทุกคน เอ้าเพื่อน อย่าแย่งฟาร์ม เพื่อนอย่าแย่งฟาร์ม เพื่อนเพื่อน เพื่อนชอบแย่งฟาร์มนะครับทุกคน ก็อย่าไปสนใจอะไรเขาเลยเนาะ โอเคเขาฟาร์มตรงนั้นแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะย้ายไปฟาร์มตรงข้างล่างนะครับ เออ อย่างกับ อี เอ็กซ์ พี คูณสองเลย โอเค โอเคครับ แล้วก็กด shift แล้วก็ Snowman เป็นดิดโอเคครับ อือหือ มันอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรเขานะครับ นี่ครับผมขอปิดปิดปลั๊กแป๊บนึงนะครับ โอเค ครับผมปิดปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมโอเค มาแอบอยู่ข้างล่างทำไม ก็ เปิด skill ใส่เลยนะครับ อืมอืมอืม Shift Lock นี่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ต้องคลิกขวานะครับ ป้าบอืม โอเคครับ เพื่อนเขาน่าจะเวลพอๆกับเรานี่แหละ เพราะเพื่อนเขาก็ฟาร์มในตัวข้างบนแต่จริงๆแล้วผมก็ฟาร์มในตัวข้างบนได้นะแต่ คือเพื่อนเขาแย่อ่ะว่าแหละ ว่าแล้วว่าเขาต้องลงมาข้างล่างนะครับทุกคน แล้วก็อย่ามาแย่งผมเอ้ย เกือบอีกแล้วนะครับทุกคนเกือบจะ ไม่ใช่อะไรหรอกผมเกือบ เกือบจะโดนนี่สิ อ่ะให้เพื่อนเอาไปเลย เดี๋ยวผมโดนอุ้ยเดี๋ยวผมโดนใส่ร้ายแล้ว เพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปเฮ้อะ เพื่อนเอาไปเฮ้อะเพื่อนเอาไปเอ้ย ไอชิสตายอีกแล้วทุกคน โอ้ยเพื่อนเพื่อนจะทำกับไอชิสอย่างนี้สิไอชิสน่าสงสารจะตายไป ไอชิสน่าสงสารจะตายไปนะ ใช่ไหมครับทุกคนเอ้ยแล้วผมก็โดนอีกแล้ว คือผมกำลังมาเช็คระบบอะไรพวกนี้ ก็กำลังเช็ค ว่ามัน คือแบตผมมันยังไม่เต็มเลยนะครับทุกคน เพื่อนฉันเริ่มไม่ไหวกับแกแล้วนะเฮ้ย เริ่มจะไม่ไหวกับแกแล้วนะเฮ้ย เริ่มจะไม่ไหวกับเพื่อนแล้วนะครับทุกคน เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเนี่ยแกเอาใช่ไหม เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเพื่อนด้วย อืม อืมอืมมาสิมาสิเออ ไปตายไปเลย นี่ผมเอาจริงนะเมื่อกี้ โอ้ยแล้วไอ้บอดมันหายไปไหน เออ เกิดนี้สิเกิดนี้สิ โอ้ เพื่อนอย่ามาแย่งฟาร์มสิ โอ้ย ผมท้อแล้ว คือเพื่อนนะครับเขามาแย่งผมฟาร์มอะครับทุกคน เออ level up สักที อยากเวลหนึ่งร้อยยี่สิบจัง สรุปคือเพื่อนจะฟาร์มอะไรเนี่ย ฉันไปฟาร์มตัวข้างบนแล้วนะเฮ้ย เพื่อนเข้าใจไหมเนี่ย คราวนี้นะครับผมจะ ฆ่าเพื่อนบ้างนะครับ ก็สวยงาม แล้วก็สวยงามนะครับทุกคน เฮ้ยฆ่าเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน สบายใจแล้ว แต่เขาก็เกิดเกาะนี้นะครับ เขาก็จะได้ไม่ต้องพีพีกับเรา แต่ก็ยังไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาอะครับ พูดไม่ออกครับ ก็ฟาร์มฟาร์มไปเถอะ ไม่ต้องไปสนใจกับเขานะครับ โอเค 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 ฟาร์ม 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 แล้วก็ฟาร์มนะครับ ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยิง skill Z ใส่ไปสิ แล้วก็ยิง ยิง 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 แล้วก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เพื่อนไม่มาอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ผมคือผมกลัวเพื่อนมากเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร กลัวเพื่อน คนกลัวเพื่อน เพื่อนเป็นผีแล้วกัน คือผมกลัวเพื่อนไม่ใช่แล้วหรอกครับ คือผมกลัวเพื่อนที่เพื่อนจะมาแย่งฟาร์ม ผมกลัวแค่ในเกมนะ ข้างในไม่กลัวนะ ป๊าบ อืม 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 ก็มาสิครับ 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 ทุกคนครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับ ว่าคลิปนี้จะชื่อว่าคลิปอะไรนะครับ ทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คอมเมนต์ใต้คลิปที่ชื่อว่าคลิปเออไม่รู้อะจำไม่ได้ ผลปีศาจแสง นั่นแหละครับ นั่นแหละ คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะ เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะ เอ่อ ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรอะทุกคน เพราะว่าผมก็ใช้ผลแสงเหมือนเดิม แล้วผมก็ไม่มีผลพระทุกคน ถ้ามีผลพระนะ ผมก็จะตั้งชื่อว่าผลพระพุทธองค์นะครับ ผลพระพุทธองค์ อืม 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 เรียบร้อยนะครับทุกคน ผมก็จะฟาร์มไอ้เจ้าเยติได้แล้วนะครับ มันเวลหนึ่งโอ้ย มันเวลหนึ่งร้อยห้านะครับ ก็ผมก็ฟาร์มต่อเลยแล้วกันนะครับ อืม อืม แล้วก็ไปต่อ <coughs> ไปต่อนะครับ ฮะ ทุกคน ผมเวลห้าเฉยเลย นี่ยังฟาร์มไม่เสร็จ quest เลยนะ เฮ้ย เวลห้าได้ไง นี่ยังฟาร์มไม่เสร็จ quest เลยนี่ โอเค โอเค ก็ถ้าใครติดตามผมก็ฟาร์มตามผม เอ๊ะ เหมือนมีผลแมกมาเลย ปะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นผลแมกมานะครับทุกคน ก็ไม่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องไปดูอะไรมากนะครับทุกคน ก็เราก็ฟาร์มของเราไปเถอะ อืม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 โอเคครับ โอเคเหลือแปดตัวใช่ไหมเหลือ เออ ไม่รู้ครับ อีกเก้าตัวหรือเปล่าโอ้ยไม่รู้ โอเคเหลืออีกห้าตัวนะครับอ๋อเมื่อกี้เหลืออีกหกตัว เฮ้ย เซิร์ฟนี้มัน bug bug ยังไงก็ไม่รู้อ่ะทุกคน อืมอืมโอ้ยอืม ป๊าบป๊าบป๊าบ บินมาเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ เอาอีกแล้วนะครับ มีผลระเบิดมาด้วยนะครับ มีผลระเบิดมาเพื่อนผู้หญิงด้วย โอเค แล้วก็ แล้วก็ฟาร์มต่อเลยนะครับ quest นี้เวลคงจะไม่ up แน่เลย ผมคิดว่างั้นนะ เพราะว่าเวลมันยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะ อ้าวเวล up เฉยอะทุกคน เฮ้ยเวล up เฉย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปครับ ไปครับคุณเอ้ย ดูมัน เพื่อนผู้หญิงมันจะฆ่าผมอะทุกคน เฮ้ยผมผมผมรับ quest เยติดีกว่า เออผมรับ quest เยติดีกว่า เออเยตินะครับคน <coughs> ก็รับ quest ตามผมได้เลยนะ ฟังตามผมได้เลยอืมผมจะเป็นสายฟรีตลอดกาลนะครับ สายฟรีตลอดกาลนะครับ เพราะผมเนื่องจากผมไม่มี Robux เติมนะครับ Robux Robux ไม่มี Robux คนไม่มี Robux เอ้ยมันตีโคตรแรงหรือเปล่า แรงหรือเปล่าอืมมาสิครับ ก็มาสิครับ ผมไม่กลัวนะครับ ผมไม่กลัวนะครับ โยกไปโยกไปโยกไป ฟันเข้าตู้ฟันเข้าให้ ฟันเข้าให้ โยกไปนะครับ โยกไปโยกไปเอ้ย เกือบโดน เออ แต่เมื่อกี้มันก็ โดนไปแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ โอเคครับ แล้วก็ อืมปาบ โอ้ย เปิด skill อีกแล้ว แกเปิด skill คำรามทำไม มันเหมือนกับบอสลิงเลย เนื่องจากว่ามันทุบพื้นเหมือนกันนะครับทุกคนปาบอุ้ย เกือบโดนแล้วไงล่ะโอ้มันยังไม่ตายอีกนะครับทุกคน มันยังไม่ตายอีกแล้วไอ้บอทพวกนี้มันมารวมตัวกันทำไม อืมปาบอืมอืมไอทิสกระจุย กระจุย ไอทิสกระจุยไอทิสกระจุย กระจุยกระจายเปิดฮาคิ แล้วก็เปิด skill ไปแบบไม่รีรอ แล้วก็อะจืบอะจืบอะจืบ กระปาบโอเคครับเวลอามาหนึ่ง quest นะครับเอ้ยสอง quest เลยด้วย ไอ้บอทตัวนี้เนาะไอ้บอทตัวนี้ โอเคครับ เอ้าผมฆ่าเพื่อนผู้หญิงไปแล้วเขาไม่กลับมาเลย เอ้าแล้วไอ้เพื่อนคนนี้มันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อนนายยังอยู่ยังอยู่ประเทศไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ประเทศ ยังอยู่เอออยู่บนโลกอยู่ไหมหรือไปปรโลกแล้ว <laughs> ขอไปเนาะขอไปผมผมผมแค่พูดเล่น แค่พูดเล่นกับเพื่อน อืมฟาร์ม snowman นะครับ ไปเลยกันเลย เปิด shift lock นะครับ เปิด shift lock เปิด shift lock อืมอืมอืม อืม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 ป๊าบป๊าบโอเค ป๊าบเฮ้ยตีไม่โดนตีไม่โดน อืมอืมเออไม่เปิด shift lock ดีกว่า shift lock แล้วมันก็ฟาร์ม ยากๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเล็งไม่ได้นะครับ อืมแบบอืม โอเคตัวนั้นเกิดแล้วนะครับทุกคน ป๊าบ ป๊าบโอเค ทำไมหน้าไอ้พวก snowman นี่มัน อุบาทมากอุบาทมากอุบาทมาก ตอนนี้ผมมีร้อย ร้อยกว่าแล้วนะครับ ร้อยกว่าโบนแล้วเอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมผมเผลอมาอันนี้เนี่ย เผลอมารับ quest ใหม่แต่ผม รู้ตัวทันนะครับรู้ตัวทันโอเครู้ตัวทันก็จบ จบนะครับจบนะครับโอเคครับจบนะครับ แล้วก็มา ฟาร์มต่อกันเลยนะครับฟาร์มต่อกันเลยฟาร์มต่อกันเลย อืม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  ป๊าบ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  ป๊าบโอเคครับ งั้นเราจะฟาร์มให้ถึงเวล หนึ่งร้อยสิบนะครับแล้ว อี พี ต่อไปเราก็จะฟาร์มให้ถึงเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อืมเหลืออีกสองตัวสุดท้ายนะครับ อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนเพื่อน คือตอนนี้ครับเกาะนี้คือมันคนโคตรที่จะเยอะมาก มากเลย อ่ะแล้วเพื่อนเขาก็ เอ้ยเอ้ย ผมว่าแล้ว มันต้องเป็นอย่างนี้โอ้เดี๋ยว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 เพื่อนอ้าวเดี๋ยวทุกคน ไอตัวนี้ผมฆ่ามันไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ เดี๋ยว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 ผีหลอกละผีหลอกละ ผีหลอกแล้วตายตายไปเถอะ ถ้าผมเจออีกรอบนึงนะผมนี่ออกจากเกมเลยนะ <laughs> ผมโดนผีหลอกทุกคนผมโดนผีหลอก โอเคครับเหลืออีกตัวสุดท้ายนะครับ นี่ผมตายไปจนเออบอททุกตัวมันเกิดเลยแล้วเนี่ย โอเคครับโอเคครับอีกโอเคครับโอเคครับก็เวลหนึ่งร้อยเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ รับ quest ต่อเลยนะครับ อืมเงินเราจะแสนหนึ่งแล้ว เดี๋ยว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  รับ quest ผิดนะครับ อืม อืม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  อืมก็มาสิครับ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  ป้าบ ป้าบป้าบ ป้าบ ป้าบ ป้าบอืม ป้าบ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 ปิ๊บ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  โอเค โอเค สุดยอดเลย เหลือหกตัวสุดท้ายนะครับ เอ้า เอ้า เดี๋ยวแล้วสิบแล้วเฉยเลย ทุกคนเนี่ยชอบแบบเนี้ย ผมเออ ฟาร์มยังไม่ทันเสร็จ quest เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็ level up อีกแน่เลย หรือเปล่า level up อีกหรือเปล่า ไม่แน่นะครับทุกคน ป๊าบ ก็มาอีกสิมาอีกสิ มาอีกสิมาสิอีกสิมาอีกสิมามา ฟ้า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  ลิ้นพันกันหมดแล้วลิ้นพันกันหมดแล้วเออตาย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 ไปเหอะ เหลืออีกสามตัวสุดท้ายนะครับ ป๊าบ ป๊าบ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  ป๊าบป๊าบ ป๊าบป๊าบป๊าบมาสิครับก็มาสิครับ เออติดตายไปสักที หนึ่งตัวสุดท้ายนะครับอีกตัวหนึ่งสุดท้ายตัวหนึ่งสุดท้ายเปิด shift lock เปิด shift lock เปิดปิด shift lock เปิดปิด shift lock ไม่ไม่เปิดดีกว่า วิธีการที่ดีที่สุดนะครับคือไม่เปิด shift lock ดีกว่าอืมโอ้เลขสวยว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยว คือ มันเลขโคตรสวยเลยนะครับทุกคน โคตรสวยอะเลขอะเลขโคตรสวย โอเค โอเค ทุกคนครับ ไอคิดคิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ผมเนี่ยจะไปฟาร์ม แอบไปฟาร์มตอนที่เบื้องหลังนะครับ ก็ฟาร์มถึงเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเลยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาต่อกัน part หน้านะครับ เป็น part ที่เก้าแล้วนะครับทุกคนเออ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาทำขาไฟซันจินะครับ ทุกคนผมก็จะเลิกสุ่มผลไปก่อนนะครับ ตอนนี้เพราะว่าผมก็มีผลที่ดีแล้วนะครับ แต่มันไม่ดีเท่าผลพระนะสิ โอเคครับก็ เออโอเคบอทมันไม่เกิดแล้วโอเค แล้วเพื่อนเมื่อไหร่จะเลิก พี พี อืม หรือเพื่อนเขา พี พี แล้ว ผมก็เอา stat รอเลยแล้วกัน อุ้ย ใส่โค้ดไม่ได้ ตอนนี้ผมมี stat ผลอยู่ที่หนึ่งหนึ่งเอ้ย ทุกคนหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยอ่ะ เฮ้ย เลขสวยทุกคน เฮ้ย ผมอาจจะได้ผลพาก็ได้นะเนี่ย อ้าว โอเคครับ ผมเป็น เอ้า บอส ซอเกิด เฮ้ย ผมรีบไปเลย ผมรีบไปแล้ว ผม ผม ทุกคนครับ เราจะมาตีบอสซอกันก่อนนะครับ บอสเดอะซอกันก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปนะครับ แต่นี่มันก็ยาวแล้วไม่ใช่หรอ <laughs> ทุกคนอาจจะถาม นี่มันก็ยาวไปแล้วไม่ใช่เหรอ คือตอนนี้ครับ ผมสุ่มโบนได้แล้วนะ เอ้ย เดี๋ยวเรามาสุ่มโบนกันด้วยดีกว่า นี่ แต่เดี๋ยวผมขอ set spawn ไว้ ก่อนนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เปิดก่อน ได้เปรียบนะ ไอ้โตเดอะซอ ไอ้เดอะซอ เอ้ย ตอนนี้มันเวล หนึ่งร้อยนะครับ ผมก็เวลหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ โอเค นิ่งดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราผมจะฟาร์มไอ้พุ่น เอ้าผลพระมาอีกนะครับ ทุกคน ผลพระมาอีกนะครับ เอ้า ทุกคนผมตายเฉยเลย เอ้ย ทุกคน ผมได้ชาร์กซาว เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ขอบคุณมาก ขอบคุณมากไอ้เพื่อน ขอบคุณมากไอ้เพื่อน ทุกคน ดูดิ เอาเฮ้ย ทุกคน ผมดีใจโคตร นี่ ทุกคน ผมได้ชาร์กซาวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ไงอะเนี่ย งั้นเราก็มาสุ่มกันต่อเลยนะครับ แคปเราได้มันนี่มานะครับ อันแรก ได้มันนี่มาอีกนะครับ ก็คงจะจบแล้วมั้ง โอเคครับ เราสุ่มไม่ได้แล้ว นี่ทุกคนดูผมดิเฮ้ย เฮ้ย ผมได้ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับทุกคนผมได้ชักสาวอ่ะทุกคนเฮ้ยโคตรเทพเลยเฮ้ย ผมจะกด ไม่กด F ทำไมผมจะ นี่นะครับ เราก็ได้ดาบชาร์กซาวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน คราวนี้เดี๋ยวผมก็จะลองมาตีมันนะครับ ตีบอทนะครับ ใส่เดี๋ยวผมต้องอัพไอ้เจ้าไอ้ stat อันนี้ซะละ อืม stat ดาบนะครับ ก็อัพไปก่อนเออเอาสักประมาณเจ็ดสิบแล้วกัน โอเค แล้วก็ผลเอ้ยยังไม่เอาผลนะครับ เอาปืนบ้างดีกว่า สักหกสิบ โอเค ก็เอา melee นะครับ melee แล้วก็ defense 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 เอา defense ให้หมดเลย เรียกซอสด้วยนะเอาเอาเอาซอสให้หมดเลยโอเคครับทุกคน โอเค เย่เย่ เย่ผมมี mastery เดี๋ยวผมจะทดสอบ skill แรกดูนะครับ เพราะว่าแป๊บเดียวผมก็ จะได้ skill Z มาแล้วนะครับ โอเค มันใช้สิบ mastery นะครับ โอเคครับ เฮ้ย ได้มา bone มันดึง bone ด้วย เออเฮ้ยเหลืออีก mastery เดียวนะครับทุกคน เหลืออีก mastery เดียว ทุกคนมาดูกันครับว่า skill แรกมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอไปทดลองกับบอทดูนะครับ นี่ skill แรกป๊าบโว้ โคตรแรง อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผมอัพ stat ดาบหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ตอนนี้ตังเรามีโอตรงนี้ โอ้โห เหลืออีกหนึ่งชั่วโมง สามสิบห้านาที โอ้ยแล้วผมจะพูดเหนือดู อันนี้มีตัง เฮ้ย มีตังด้วยทุกคน ปาบ ตัง เก็บไว้แล้วก็ลุยต่อนะครับ แต่เราวันนี้เราอาจจะไม่ได้ลุยต่อแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิป อย่างนี้แล้วกันนะครับ โอ้โหเฮ้ยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยนะครับ โอเค ก็ต่อกัน part หน้านะครับ ของการผจญภัยของ ใครไอทรีสนั่นเองนะครับทุกคนยูฮู ผมได้ดาบชาร์ปซามาแล้ว เย้โคตรเทพเลย ของโคตรดีเลยยู ทุกคนครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกัน เอ่อ part แปดนะครับ บ๊ายบาย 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 บาย บ๊ายบาย